ค่ะ
มานี่เลย เออมา เออมานี่
มาเร็วมาเร็วเล่นอะไรนั่นน่ะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยมา มาเร็ว
โอ้ยน้องลูกน้องดวงนะมาลูกมามามา
มามาเนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ยเนี่ยไปไหนอีก โอ้เฮ้ยโอ้ติดขาหลังติดขาหลัง มาเดี๋ยวนะ
ลูกสาวเกิด ไม่อยากเข้าบ้านแล้วค่ะแม่แม่ วิ่งไปวิ่งมาไม่ยอมเข้าบ้านค่ะ ชวนน้องชวนน้องถ้ามีน้องไปด้วยพี่รุ่งก็จะได้เล่น ดูน้องค่ะน้องมาก่อนแล้ว น้องดวงรีบมาหาแม่เลย รีบมาหาแม่ โอ้ยมาหาแม่แก้วแล้ว
เออเออมาเลย
อยู่ทำไมคนเดียวนั่นน่ะ มาเลย อ้าวห่วงพี่ไปอีกแล้ว ห่วงพี่รุ่งค่ะไปอีกแล้วค่ะแม่แม่ ดูดูค่ะ เอา เอาไงดีน้องดวง จะไปทางไหนดี ฮะ ไปทางไหนดีจะไปหาแม่หรือจะไปหาพี่รุ่ง โอ้ยทั้งห่วง
เนี่ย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 ถอยมา
พี่ทั้งห่วงแม่ค่ะแม่แม่
มา มา
พ่อเรียกก็เฉยค่ะ
ถอย เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ทำเป็นหูทวนลม
มา มานี่ มานี่ถอย ถอยมานี่ถอย
ดูดูค่ะแม่แม่
ถอยมา มา มา มา
มาเร็วมาเร็ว
มาเนี่ยเนี่ยเนี่ยจะไปไหนเนี่ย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 ถอย ถอย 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 มานี่ มานี่
ดูค่ะแม่แม่
มานี่
ได้ออกวิ่งเล่นอยู่ไม่ยอมเข้าบ้านค่ะ
มา มา
ยังอยากเล่นอยู่นะคะแม่ค่ะ
มา มา มาเร็ว มาเร็ว มาเร็วทั้งสองคนเด้อ
กาแฟ กาแฟยืนงงเมื่อไหร่จะมานะ
มาเร็วทั้งสองคนเด้อ มาเร็วเด้อมา
ดูกาแฟค่ะกาแฟยืนให้กำลังใจค่ะ
มามาเด้อ ไปไม่มามาเร็วเด้อ โอ้โอ้โอ้อันนี้ก็ไม่เร็วนี่
โอ้น้องดวงมาก่อนเลย น้องดวงมาก่อนเลยเอาพี่ลุงก็ไม่มาทำไปกับพี่ลุงดีกว่า
ไปเร็วเด้อมา มาเร็ว ไม่มาเราไม่เร็วเด้อ
มาเร็วมาเร็ว
ไม่มาเราไม่เร็วเด้อมาเนี่ยเนี่ยเนี่ย จะไปไหนเนี่ยจะไปไหน
ดูดูค่ะแม่แม่
ไปไหน
อีกแล้วอีกแล้ว
ถอยเลย ถอย
พ่อบอกว่าถอยเลย
มานี่ มานี่เลย มาเร็วเร็วมาเร็ว มาเร็ว มาเด้อ มา มาใครไม่มาโดนไม่เร็วเด้อ มามามา มาเร็วเร็วมาเร็ว เนี่ยเนี่ยเนี่ยได้ยินไหมมาเนี่ยฮะ
ยังยังเลยค่ะ ยังอยากเล่นอยู่นะคะ
มามา มา มา มาเร็วมาเร็ว
ไม่สนค่ะไม่สน
มาเร็ว เออ
ไม่สนพ่อเรียกดูค่ะแม่แม่
เนี่ยเนี่ยถอย
ไปถึงนู้นอีกแล้ว
ถอย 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 มานี่ มานี่
พ่อเรียกทำเฉยค่ะพี่รุ่ง
มานี่เลย
น้องเป็นคนตามนะคะแม่แม่ค่ะ
มานี่ มานี่เลย เออเออเออมานี่
มาเร็วมาเร็วเล่นอะไรนั่นน่ะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยมา มาเร็ว
โอ้ยน้องลูกน้องดวงนะมาลูกมามามา
มามาเนี่ยเนี่ยเนี่ย มานี่
ดูน้องดวงก็ตามพี่รุ่งค่ะแม่แม่ พอต้องไปเรียกมาแล้ว
เอาบ้านเลย
พอว่าเข้าบ้านเลย
เอาบ้านเลยมา
ไม่ยอมไม่ยอมค่ะแม่
มาเลย
พ่อเอากระมังมาแล้ว มาเด้อมาเด้อ
มาเลยมาเลย
พากินยาเฉยค่ะไม่สนใจพ่อเลย
มาเร็วเร็วมาเร็ว มา มาเลย
มาแล้ว อ้าว
เออ
แม่แก้วเรียกเร็วๆน้องดวง ไม่สนใจค่ะแม่แม่
เอามาเร็วมาเร็ว มาเร็ว มาเร็วโดนทั้งคู่เลยวันนี้
นี่โดนทั้งคู่เลยพ่อบอก
โดนทั้งคู่เลย
ดูค่ะ ดูพ่อตาม พ่อตามลูกสาว
มาเร็วทั้งคู่เลยวันนี้ ไม่ยอมเข้าบ้านเนี่ย
อ้าว
โอ้ย
โอ้ยพ่อเจอดีแล้วพ่อ
โอ้ย เกือบสูญพันธุ์
เขาสุดท้ายก็สุดท้าย
มานี่เลยมานี่เลย
มาแล้วเข้าบ้านแล้วลูกได้เวลาเข้าแล้วมึงเย็นแล้วนี่
มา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 
หนูยังสนุกอยู่เลยค่ะพ่อ ดูดวงดวงค่ะตามพี่ตลอดเลย
มาเลย มาเลย มา มาเลย มา มา
เฉยไม่สนใจพ่อเลยค่ะแม่แม่
มา มา
มาเร็วมาเร็วลูก
มามามา
ค่ำเลยนะลูกนะ
มา ตัวเล็กเลยโดนก่อนเพื่อนเนี่ย
หนูไม่ได้ทำอะไรค่ะพ่อพี่ลุงชวนหนูเล่น
มามา มา
หนูไปเป็นเพื่อนพี่ลุงค่ะ
เนี่ยเนี่ย
ดูดูค่ะยังจะพาน้องไปนะคะแม่ ก็แบบให้พ่อไปใกล้ๆค่ะ <laughs> ดูดูค่ะแม่แม่ มาเด้อมาหาแม่ดีกว่ามา มาแม่ดีกว่าโอ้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  โอ้ โอ้กะละมัง
เนี่ยเนี่ย
พอแล้วลูกพอแล้ว
โอ้ เนี่ยเนี่ยไปไหนอีก โอ้เฮ้ยโอ้ติดขาหลังติดขาหลัง
พอแล้วมั้งลูก
มา
พอแล้วมามามา ยังค่ะแม่
ไหนอีก
ดูดู โอ้เขาว่าน เริ่มเริ่มเริ่มแล้วนะคะพ่อล้วน เริ่มพ่อเรียกเริ่มไม่สนใจพ่อแล้ว เริ่มไม่สนใจพ่อแล้ว ทำเฉยค่ะ ถอยมาลูกมาเข้าบ้านแล้ว มาเข้าบ้าน <laughs> เข้าบ้านได้แล้วค่ะ